ภานุวัฒน์วงศ์สมบัติ
ขอนแก่นไบค์วีค 13 ครับ
ประธานชมรมขอนแก่นไบค์ไทยแลนด์
ที่ฟู่ฟู่ขอนแก่น
แล้วก็ขออนุญาตเรียนท่าน
ในวันเสาร์ที่
รองผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 4 นะครับ
4 พฤศจิกายน 2566 ครับ
และขออนุญาตเรียนคณะกรรมการจัดงานขอนแก่นไบค์วีคครั้งที่ 13 ทุกท่านนะครับ พี่น้อง biker ที่มาร่วมงานในวันนี้จากทั้งทั่วประเทศนะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติ ผู้ร่วมงานที่รักและเคารพทุกท่านครับ ผมพันเทพ สวตรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นครับ มาวันนี้มาอยู่ท่ามกลางพี่น้อง biker ทุกท่านจากทั่วประเทศ เห็นแล้วตื่นตาตื่นใจอย่างยิ่ง ผมไม่มีโอกาสได้มาเปิดงานลักษณะอย่างนี้นะครับ ส่วนใหญ่ไปเปิดงานจะไปใส่ผ้าไทย เปิดงานโอท็อปอย่างเงี้ยนะครับ ยัง ลักษณะงาน biker จะไม่ค่อยได้เปิดในครั้งแรกนะครับ ได้มาเห็นบรรยากาศแล้วก็ชื่นชม พวกท่านนะครับ จากการ กล่าวรายงานของท่านนายกอั๋นนะครับ ท่านภานุวัฒน์ถึงที่ไปที่มาของจัดงานในครั้งนี้ ก็แสดงให้เห็นถึงการ ชุมนุมของพี่น้อง biker ทั่วประเทศนะครับ มาร่วมกันทำกิจกรรมที่จังหวัดขอนแก่น ทุกท่านมีส่วนช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดขอนแก่นอย่างดียิ่ง ก็ต้องขอขอบพระคุณไว้ณที่นี้นะครับ แล้วก็งบประมาณที่ได้ก็นำไปช่วยเหลือพี่น้องภายในจังหวัดขอนแก่นและก็จังหวัดใกล้เคียง อย่างวันนี้ก็ไปช่วยที่อำเภออุบลรัตน์ ขอให้พวกเราได้ปรบมือเพื่อขอบคุณทางชมรมขอนแก่นไบเกอร์ครับ ขอบคุณที่ได้ช่วยกันทำประโยชน์เพื่อพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นนะครับ ในส่วนของการขับขี่ก็ฝากพี่น้องไบเกอร์ทุกท่านนะครับ ทราบจากท่านนายกอั๋นและหลานทุกท่านสวมหมวกกันน็อกอยู่แล้ว ขอนแก่นเรามีนโยบายตอนนี้รณรงค์สวมหมวกกันน็อก 100% นะครับ ก็สืบเนื่องจากสถานการณ์ว่า ผู้ที่บาดเจ็บหรือเสียชีวิตบนท้องถนน มีจำนวนมากกว่าสงคราม นะครับ สงครามอิรักอิหร่านหรือสงครามในหลายประเทศจำนวนผู้เสียชีวิตน้อยกว่า ผู้ที่เสียชีวิตบนท้องถนนของคนไทยเรา นะครับ จังหวัดก็เลยมีนโยบายและมีการสวมหมวกกันน็อก 100% นั่นก็ฝากพี่น้องไบเกอร์เราทุกท่านนะครับ ช่วยกันประชาสัมพันธ์สื่อสารในเรื่องความปลอดภัยในการขับขี่นะครับผมทราบว่าทุกท่านนี่ มีความปลอดภัยดีอยู่แล้วล่ะ ทุกท่านสวมหมวกกันน็อกอยู่แล้ว รวมทั้งอุปกรณ์ ในการ เสริมความปลอดภัย เพราะว่ามันเป็นมอเตอร์ไซค์เป็น biker ขนาดใหญ่ เป็นมอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่ ซึ่งต้องมีการป้องกันอย่างดียิ่งนะครับ ก็ขอฝากในการประชาสัมพันธ์สวมหมวกกันน็อก 100% นะครับ แล้วก็การจัดงานครั้งนี้ก็ขอให้สำเร็จลุล่วงด้วยดีนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีความสนุกสนานในการมาชมคอนเสิร์ตในครั้งนี้ แล้วก็ เสร็จภารกิจก็ขอให้ทุกท่านได้เดินทางกลับ หรือมาทำกิจกรรม ต่างๆ ภายในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นและจังหวัดใกล้เคียงโดยสวัสดิภาพ ขอให้ท่านโชคดีทุกๆท่านนะครับ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วขออนุญาตเปิดงาน ขอนแก่นไบค์วีคครั้งที่ 13 ณ บัดนี้ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือกันดังนะคะกับการเปิดงานขอนแก่นไบค์วีคครั้งที่ 13 อย่างเป็นทางการค่ะ และเชิญชวนนะคะสำหรับผู้จัดและชมรมต่างๆนะคะทำการเก็บภาพบริเวณด้านหน้าเวทีร่วมกันนะคะ เราอยู่กันมาเป็นปีที่ 13 กันแล้วนะคะ กับการจัดงานขอนแก่นไบค์วีคของเรากันด้วย และในค่ำคืนนี้ค่ะเดี๋ยวเราก็จะมีกันด้วยนะคะสำหรับคอนเสิร์ตค่ะจากศิลปิน Big Ass นะคะกับค่ำคืนของพวกเราค่ะกับขอนแก่นไบค์วีคครั้งที่ 13 ค่ะ และก็ต้องขอขอบคุณกันด้วยนะคะสำหรับชมรมต่างๆค่ะ ร้านค้านะคะที่ให้เกียรติมาร่วมกันด้วยสำหรับกิจกรรมของเราในค่ำคืนนี้ค่ะ และเราก็ได้ทำการเปิดนะคะสำหรับขอนแก่นไบค์วีคครั้งที่ 13 อย่างเป็นทางการขอเสียงปรบมือให้กับผู้จัดนะคะรวมไปถึงกับท่านประธานของเรากันด้วยนะคะ เดี๋ยวลำดับต่อไปเราจะทำการร่วมเก็บภาพบนเวทีกันก่อนนะคะท่านประธานยังอยู่นะคะ ทำการร่วมเก็บภาพค่ะ กับพิธีเปิดขอนแก่นไบค์วีคครั้งที่ 13 อย่างเป็นทางการค่ะและอีกสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะได้เจอกับความสนุกบนเวทีกันต่อนะคะ โอเคค่ะขอบพระคุณด้วยนะคะสำหรับชมรมต่างๆค่ะรวมไปถึงกับท่านประธานกับเรากันด้วยนะคะและขอบคุณด้วยค่ะสำหรับนายกอันนะคะกับประธานชมรมขอนแก่นไบค์ไทยแลนด์นะคะสำหรับพิธีเปิดอย่างเป็นทางการของเราในวันนี้นะคะและเดี๋ยวแนะนำกันอีกสำหรับโซนต่างๆภายในงานค่ะไม่ว่าจะเป็นกับห้องน้ำนะคะวันนี้ก็จะมีห้องน้ำของโซนตลาดนะคะแล้วก็ด้านหลังเวทีค่ะเราก็จะมีจุดในการบริการห้องน้ำกันด้วยนะคะซึ่งเป็นรถห้องน้ำที่ทำการรอดูแลสำหรับ แขกผู้มีเกียรติภายในงานกับเรากันด้วยนะคะแล้วก็สำหรับฝั่งทางด้านขวามือของเวทีค่ะถ้าสังเกตเห็นเนี่ยเราก็จะมาพร้อมกับร้านค้าของที่ระลึกต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเสื้อยืดจะเป็นเสื้อของชมรมต่างๆนะคะที่วันนี้เนี่ยมาให้ทุกท่านเนี่ยได้สามารถทำการซื้อกันได้นะคะเป็นของที่ระลึกภายในงานกับเรากันด้วยนะคะรวมไปถึงสำหรับร้านอาหารต่างๆค่ะที่วันนี้มากมายหลากหลายร้านค้านะที่มาทำการรอดูแลสำหรับภายในงานกับเรากันด้วยนั่นเองค่ะรวมไปถึงสำหรับผู้สนับสนุนนะคะภายในงานกับเรานะคะวันนี้ก็มีไม่ว่าจะเป็นกับใช้ลาย รวมไปถึงกับพักนะคะตัวช่วยท่านชายค่ะรวมไปถึงกับวันนี้ขอบคุณกันด้วยนะคะกับ JB ค่ะซูเปอร์ไบค์นะคะขอบคุณกันด้วยค่ะสำหรับเดวดายค่ะโรนี่ไทยแลนด์นะคะรวมไปถึงวันนี้ขอบคุณกันด้วยค่ะกับโนนินลาวนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนของเราค่ะกับห้างหุ้นส่วนจำกัดเอกธนาพิโก้ขอนแก่นค่ะแล้วก็ขอบคุณกันด้วยนะคะสำหรับตะวันแดงมหาชนค่ะขอบคุณกับหมู่บ้านบีวิลล่านะคะขอบคุณค่ะกับเหรียญคาราวานนะคะรวมไปถึงกับขอบคุณค่ะกับเป๊ปซี่นะคะและวันนี้ขอบคุณกันด้วยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตาลีโอค่ะขอบคุณกับตะวันแดงชุมแพนะคะที่เป็นอีกหนึ่งผู้สนับสนุนกับเราภายในงานนี้ค่ะขอบคุณกับแจ่วฮอนท่าสามอย่างมหาสารคามค่ะและวันนี้ขอบคุณกันด้วยนะคะสำหรับกะปิแท้ตามะนาวค่ะขอบคุณกับ Dinosaur City นะคะรวมไปถึงกับ Royal Enfield ค่ะออยฮาร์เลย์ดิวิชั่นขอนแก่นนะคะและขอบคุณค่ะสำหรับตลาดค้าส่งอูฟูขอนแก่นนะคะที่เอื้อเฟื้อสำหรับสถานที่ในการจัดกิจกรรมของเรากันด้วยนั่นเองค่ะขอบคุณกันด้วยนะคะสำหรับเสนา นะคะรวมไปถึงสำหรับร้านค้าต่างๆภายในงานค่ะไม่ว่าจะเป็นกับบูธเสื้อผ้านะคะวันนี้ทักทายกันด้วยค่ะสำหรับคุณกุ๊กทีเคนะคะที่มาทำการจัดจำหน่ายนะคะสำหรับเสื้อผ้าของเราภายในงานกันด้วยนะคะรวมไปถึงกับที่รักเครื่องหนังค่ะวันนี้ใครที่อยากจะแวะเข้าไปทำการเยี่ยมชมสำหรับเครื่องหนังต่างๆนะคะวันนี้ก็แวะไปเจอกันได้ด้วยนะคะรวมไปถึงกับคุณกรีนหมวกกันน็อกนะคะวันนี้ก็ จะมารอดูแลกับเรานะคะสำหรับหมวกกันน็อกภายในงานกับเราทางด้านขวามือของเวทีนั่นเองค่ะรวมไปถึงกับพี่โป้รองเท้าบิ๊กลีนะคะคุณเอกเสื้อกั๊กค่ะคุณกบเสื้อผ้านะคะรวมไปถึงกับคุณกุ้งคุณพึ่งนะคะเสื้อผ้ากันด้วยแล้วก็วันนี้นะคะขอบคุณค่ะกับลุงทิพย์โรงหนังเสื้อกั๊กค่ะรวมไปถึงกับป๋าน้อยฮาเล่อะไรนะคะและวันนี้ขอบคุณกันด้วยค่ะสำหรับคุณโจ้สุรินทร์ค่ะก็มาทำการจัดนะคะสำหรับเสื้อผ้ากับเราภายในงานกันด้วยพี่กุ้งขายเสื้อผ้านะคะวันนี้ก็สามารถแวะเข้าไปทักทายกันได้นะคะรวมไปถึงกับคุณอิมจิวเวลรี่นะคะวันนี้ก็มารอดูแลกับเรากันด้วยภายในงานนั่นเองค่ะและวันนี้กับบูธอาหารนะคะวันนี้มากมายหลากหลายร้านค้าค่ะที่มาทำการรอดูแลสำหรับความอร่อยและก็ความอิ่มท้องกับเราภายในงานกันด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นกับคุณวันหมูย่างหมูต้มค่ะคุณเตอร์นะคะกับกลุ่มไดโนเสาร์โคขุนนะคะไปรวมไปถึงกับคุณจุ๋ยถั่วทอดนะคะคุณหนึ่งส้มตำลูกชิ้นทอดค่ะพี่เอนะคะวันนี้ซอยจูนะคะหรือว่ากุ้งช็อตนะคะ ร้านของนายกอันนะคะวันนี้กับนายกอันหมูย่างนะคะสามต่อซุกี้ยากิค่ะ ร้านพี่ปุ้มร้านยำค่ะ รวมไปถึงวันนี้นะคะกับร้านลาบูหมาล่านะคะ ร้านโอเกี๊ยวกุ้งนะคะ กับคุณน้ำตาลลูกชิ้นปลาค่ะ รวมไปถึงกับร้านคิงเฟรนช์ฟรายค่ะ และวันนี้นะคะกับร้านคุณพึ่งผลไม้รวม หรือว่าใครที่อยากจะทานถั่วต้มนะคะก็ไปเจอกันได้นะคะกับร้านคุณพึ่งกันด้วยวุ่นวายขายปลาค่ะ วันนี้เจอกันได้นะคะ บริเวณฝั่งซ้ายมือของเวทีค่ะ รวมไปถึงกับคุณแบงค์เนื้อย่างหมูย่างค่ะ ร้านโจ๊กเนื้อย่างนะคะคอหมูย่างด้วย หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งร้านค้ากับพี่ตู่เนเวอร์นะคะก็มาพร้อมกับถั่วต้มนะคะให้ทุกท่านได้ลิ้มรสกับความอร่อยของเรากันด้วยนะคะรวมไปถึงกับร้านยำเมืองพลค่ะ วันนี้รอดูแลด้วยนะคะสำหรับความอร่อยกับเราด้วยรวมไปถึงขอบคุณด้วยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตาลีโอนะคะที่วันนี้เนี่ยเรามาทำการรอดูแลสำหรับความชื่นใจนะคะตามตลอดสองฟากสำหรับภายในงานกับเรากันด้วยนะคะเครื่องดื่มรันกันตลอดทั้งงานค่ะวันนี้รอดูแลทุกท่านกันด้วย และในสักครู่หนึ่งนะคะบนเวทีแห่งนี้เราจะได้เจอกันนะคะกับพี่ๆวงชายนะคะที่เขาจะมารอขับกล่อมสำหรับความสนุกกับเราภายในงานกันด้วย และรวมไปถึงกับเดี๋ยวเราจะได้เจอกันนะคะอีกหนึ่งช่วงสำหรับช่วงของการประมูลนะคะสำหรับของที่ระลึกกับเรากันด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้กิจกรรมของเราจะทำการรันกันตลอดทั้งค่ำคืนค่ะไม่ว่าจะเป็นกับโซนต่างๆนะคะวันนี้แนะนำกันด้วยสำหรับโซนการจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นกับของที่ระลึกนะคะเดินชมกันได้บริเวณรอบๆงานกับเรากันด้วยรวมไปถึงด้านหน้านะคะวันนี้เราก็มาพร้อมกับบูธกิจกรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นจากพี่ๆฮาร์เลย์นะคะที่วันนี้เนี่ยมาทำการโชว์รถนะคะให้ทุกท่านได้แวะเข้าไปทำการเยี่ยมชมกับบูธกิจกรรมของเขากันด้วยนะคะด้านหลังถ้าพร้อมแล้วส่งสัญญาณเลยนะคะโดยการกว้างเลยนะคะไม้กองไปใส่นั่นเลยนะคะช่างภาพภายในงานเลยนะคะเอาล่ะตอนนี้บนเวทีของเราพร้อมแล้วส่งต่อให้กับวงชายค่ะ
สวัสดีคนที่ยังไม่มีคู่ใน หน้าที่นี้ทุกท่านด้วยฮะ พวกเราวงชายรายงานตัวจากตัวแดงมหาชนนครขอนแก่นครับผม
สวัสดีทุกท่านพี่น้องไบวิ่งนะครับผมในจังหวัดขอนแก่นกันด้วยครับ
ท้าได้ไม่รู้กี่ครั้งเรียกก็ถอยไม่ได้สักคนเพราะกูเกิดมาจน หากินบนความอดทนให้คนมั่งมีไม่เข้าใจ ไอ้คำว่าอดตาย ที่ดวงอาทิตย์จะส่องแสงในยามค่ำคืนหลับลงที่ไรก็ต้องตื่นมาเป็นธรรมดาของชีวิต ถูกไม่คิดไว้
รอไม่นานก็หมดลำบากลำบนอดทนที่